สวัสดีครับ Horajarn Channel พลังจังพลังบวกร้อยล้านชัยชาญเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีนคลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของดาวเกตุย้ายราศีในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมถึง สิบสาม กันยายน หกแปด เหล่าเทพเทวาต้องการสื่อถึงคุณเรื่องอะไรและ อยากอวยพรคุณเรื่องอะไรด้วยกันนะครับรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับกรณีที่คุณบูชา ไหว้สักการะเทพแห่งดวงอาทิตย์หรือเทพเจ้าสูงสุดอย่างพระอินทร์พระพรหมพระศิวะ หรือพญาครุฑโดยเทพเจ้าเหล่านี้นะครับท่านจะช่วยในเรื่องของจิตใต้สำนึกของคุณนั้นนะครับจะพบหนทางออกแห่งความเครียด พบ หนทางออกจากความกดดันต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นค้นพบความจริงอันจะเป็นรากฐานสำคัญนะครับเพื่อนำคุณไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนในแนวโน้มแห่งอนาคตที่ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเอง และจะส่งผลบวกเรื่องการเงินในแง่ที่ว่าคุณ จะมีหัวใจในการบริการ มี My Service ในการนำเสนอลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะครับ take care ลูกค้าเสมือนคนในครอบครัวมากยิ่งขึ้น และคุณมักจะโชคดีในแง่ที่ว่า มีความสามารถในเรื่องของการเดาเทรนด์อนาคตล่วงหน้าได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับเข้าใจพื้นฐานความต้องการในอนาคตได้ดีเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าลางสังหรณ์เหล่านี้แม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับรวมถึงนะครับในเรื่องของภาพลักษณ์นะครับที่คนในสังคมเนี่ยที่คนรอบข้างมองคุณเนี่ย มักจะมองคุณทั้งแง่บวกและแง่ลบนะครับในแง่ที่ว่า เรื่องของการแก้ไขปัญหาเก่าๆเนี่ยที่ยังค้างค้างอยู่เนี่ยคุณทำได้ดีทำได้สำเร็จบางส่วนนะครับ และทำให้คนรอบข้างของคุณนั้นนะครับทึ่งในความเป็นคุณมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนอีกทางหนึ่งนะครับที่จะส่งผลบวกก็คือ คุณจะทำให้เรียกว่าการใช้ชีวิตของคุณนั้นนะครับ ภาพรวมในการใช้ชีวิตของคุณนั้นอยู่ในช่วงที่ คุณจะมีสมองที่มันดีมากยิ่งขึ้น เกิดไอเดียบรรเจิด มากยิ่งขึ้นภาพรวมของชีวิตของคุณนั้นจะพบแสงสว่างในการนำพาชีวิตได้ดีมากยิ่งขึ้นทำให้คุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งนะครับ อีกทั้งนะครับคุณอาจจะมีที่ปรึกษาที่ดีนะครับหรือมีกูรูที่ชำนาญเฉพาะด้านมากยิ่งขึ้นหรือคุณเจอตัวช่วยเจอผู้ช่วยที่มาจะทำให้คุณเนี่ย ได้รับผลบวกมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเองนะส่วนเรื่องของชะตาชีวิตวาสนาต่างๆนะครับ มันเรียกว่าสิ่งสิ่งเหล่านี้ท่านจะช่วยกระตุ้นความสัมพันธ์ที่เป็นเป็นมิตรมากยิ่งขึ้นนะครับ เป้าหมาย ในชีวิตของคุณนั้นในระยะยาวเนี่ยมีโอกาสสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับ ที่สิ่งเก่าๆเนี่ยก็จะกระโดดไปในทิศทางที่มันเป็นบวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ และหากป่วยเป็นโรคอะไรแล้วก็นะครับ คุณก็มีโอกาสที่จะได้รับการรักษาหรือยารักษาโรคที่มันถูกโรคมากยิ่งขึ้น หรือเจอโอกาสเจอคนที่ใช่เจอหมอที่เก่ง ที่จะมาเป็นที่พึ่งพาของคุณได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเองประมาณนี้ ในกรณีถัดไปนะครับ กรณีที่คุณบูชาเทพพระจันทร์นะครับ หรือเทพเจ้าแห่งความเมตตาเทพผู้หญิงเนี่ยอย่างเทพเจ้าแม่กวนอิมนะครับ หรือไม่ก็เทพีไกอานะครับ หรือไม่ก็พระแม่ลักษมีนะครับ พระนางพญานะครับ ท่านเหล่านี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้นะครับ มีโอกาสที่จะช่วยเสริมพลังงานด้านบวกนะครับ ในเรื่องของ โชคชะตาชีวิตวาสนาของคุณนะครับ มีโอกาสที่จะพลิกชีวิตพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดีมากยิ่งขึ้น ยิ่งคุณศรัทธา และใส่ความเมตตากรุณาเข้าไปเนี่ย เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับแผ่เมตตาอย่างบริสุทธิ์ ใจที่สุดเนี่ยสิ่งดีก็จะพลิกทำให้ชีวิตของคุณดีมากยิ่งขึ้นจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ดีอีกด้วยนั่นเองนะครับรวมถึงมีโอกาสที่จะช่วยดลบันดาลด้านการหาเงินหาทอง หรือการเงินต่างๆของคุณนั้นนะครับ รวมถึงเรื่องของการประสานงานต่างๆเนี่ยให้มันไหลลื่นมากยิ่งขึ้น อะไรก็ตามเนี่ยที่มันเคยมีปัญหาเยอะเนี่ยคุณจะสามารถแก้ไขปัญหา ต่างๆเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้น คุณจะเห็นทางรอดแห่งอนาคตที่มันสดใสมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเองนะครับ รวมถึงช่วยกระตุ้นในเรื่องของภาพลักษณ์ ของคนรอบข้างคุณนะครับให้มันดีมากยิ่งขึ้น และภาพแห่งการที่คุณเนี่ยมีความคล่องตัวในการทำงานเนี่ย รวมถึงการใช้คำพูดคำจาคำเขียนการศึกษาวางแผนต่างๆเนี่ยประวัติเหล่านี้จะลอยเข้าไปสู่คนรอบข้างมากยิ่งขึ้น หรือคนในสังคมที่คุณอยู่มากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเองนะครับ รวมถึงนะครับคุณจะสามารถเสริม เรียกว่าการแก้ไขปัญหาเรื่องของ ภาพรวมของชีวิตของคุณเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้คุณเนี่ยมีเป้าหมายมี vision ในในชีวิตมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในระยะยาวเนี่ย ที่จะดำเนินการนะครับ ต่อยอดจากอดีตเนี่ย มาสู่แผนระยะยาวได้ดี มากยิ่งขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ อีกด้วยนะครับพูดง่ายๆว่าทำให้คุณมีสมาธิที่ดีมากยิ่งขึ้น มีมันสมองที่ดีมากยิ่งขึ้นอันนำไปสู่ผลสำเร็จในอนาคตที่มันมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเองนะครับ และส่งผลในเรื่องของจิตใต้สำนึกของคุณนะครับ ในแง่ที่ว่าจะทำให้คุณสามารถที่จะแยกแยะ คนบุคลากรสภาวะแวดล้อมนะครับ ได้ดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งหากใคร มาดีหรือใคร มาร้าย หรือใครมีดีมีเสียมีจุดแข็งมีจุดอ่อนอย่างไรเนี่ย เก่งหรือไม่อย่างไรเนี่ยเก่งด้านไหนมากกว่ากันเนี่ย คุณ หรือคุณจะพอรู้ว่าคนคนนี้คนไหนเนี่ยที่รู้วิธีที่จะเอาตัวรอดได้ดีมากกว่ากันเนี่ย และคุณนะครับมักจะรู้วิธีเอาตัวรอดได้ดีมากขึ้นโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มันคับขันนะครับหรือสถานการณ์ที่มันแบบจนตรอกเนี่ยหรือจนมุมเนี่ยคุณจะมีวิธีพลิกเอาตัวรอดได้ดีมากขึ้นอีกด้วยนั่นเองในกรณีถัดไปนะครับในกรณีที่คุณบูชาหรือสักการะเทพแห่งนักรบนะครับหรือเทพเจ้าแห่งสงครามต่างๆนะครับเทพรบอย่าง สมเด็จพระนเรศวรนะครับหรือพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับหรือเทพเจ้าจีนอย่างท่านเทพกวนอูก็ตามทีเนี่ยจะช่วยดลบันดาลในเรื่องของ การหาเงินการหาทองการเงินการทองเนี่ยคุณจะสามารถที่จะมีปัญญา มีความคิดเรื่องเขาเรียกว่าความคิดเรื่องสร้างสรรค์เนี่ยไอเดียใหม่ๆเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นโดยอาจจะก๊อปปี้สิ่งดีของคนอื่นแล้วมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเป็นไอเดียของคุณได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับและน่าจะช่วยเรื่องของการรักษาเสริมภาพลักษณ์ในมุมมองของสังคมที่ ที่มีต่อตัวคุณเนี่ยให้มันไปเป็นแบบที่เรียกว่าเป็นพวกหัวอนุรักษ์นิยมหัวเปลี่ยนแปลงหัวปฏิวัติเข้าใจสิ่งดีและเข้าใจในสิ่งที่ไม่ดีในรูปแบบค่อนข้างที่จะรุนแรงจะต้องได้ในสิ่งที่ได้ในสิ่งที่ต้องการเท่านั้นอีกด้วยนั่นเองประมาณนี้นั่นเองนะครับและมักจะส่งผลบวกต่อ ภาพรวมของชีวิตนะครับในเรื่องของเขาเรียกว่าการรักษาชื่อเสียงเก่าๆเนี่ยบวกกับการต่อยอดผลประโยชน์ ดีๆเนี่ยสู่แนวโน้มที่มันสดใสมากขึ้นเนี่ยต่อไปเนี่ยมันทำให้ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเองประมาณนี้นะครับและมักจะส่งผลบวกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในแง่ที่ว่าจะพูดคุยจะพูดคุยกันในเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย หรือการเอาอกเอาใจต่างๆเนี่ยก็จะดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเองประมาณนี้ ในกรณีถัดไปนะครับในกรณีที่คุณบูชาเทพเจ้าแห่งความรู้เทพเจ้าแห่งการเงินนะครับอย่างท่านเทพนกวายุภักษ์นะครับท่านเทพขงเบ้งท่านเทพขงจื้อนะครับ หรือท่านเทพเจ้าไฉชิเอียะนะครับ หรือท่านพระสังฆจายนี่นะครับ สิ่งเหล่านี้เทพเหล่านี้นะครับ มีโอกาสที่จะดลบันดาลให้คุณ ได้รับผลบวกด้านการเงินการหาเงินในแง่ที่ว่าจะทำให้การเงินของคุณนั้นมีเสถียรภาพที่มันดีมากยิ่งขึ้นในระยะยาวเนี่ยเพื่ออนาคตที่มันสดใสมากยิ่งขึ้นและมีการวางรากฐานขั้นพื้นฐานแห่งผลประโยชน์ที่หากินในระยะยาวได้ดีมากยิ่งขึ้นอันมาเป็นเทรนด์แห่งอนาคตที่ดีมากยิ่งขึ้นหรือเรียกว่าจะไม่ตกเทรนด์ มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเรียกได้ว่ามีปัญญาในการที่จะหาผลประโยชน์ได้ระยะยาวได้ดี มากยิ่งขึ้นนั่นเองประมาณนี้นะครับและส่งผลในเรื่องของชะตาชีวิตวาสนาของคนที่บูชาบุคคลที่สักการะนั้นนะครับจะเพิ่มพลัง เรียกว่าแห่งความเป็นนักศึกษาใฝ่หาความรู้ได้ดีโดยตลอดด้วยมองว่ากลยุทธ์ที่ดีต่างๆเนี่ย ล้วนมาจากการศึกษาหาความรู้ของราชบัณฑิตเก่งๆเก่าๆหรือองค์ความรู้จากกูรูผู้รู้ต่างๆเนี่ยจะนำสิ่งดีๆหรือไอเดียดีๆมาต่อยอดสู่ความสำเร็จในชีวิตได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับและมักจะส่งผลบวกต่อภาพรวมของชีวิตนะครับจะทำให้ธุรกิจที่คุณทำอยู่เนี่ย แบบว่าแบบผูกขาดนะครับหรือธรรมทานต่างๆเนี่ยหรือการใช้อิทธิพลใช้อำนาจต่างๆเนี่ยเพื่อสะสมเงินสะสมทองต่างๆเนี่ยจากสิ่งเดิมที่เคยมีอยู่เนี่ย เพื่อเข้าสู่เรียกว่าเส้นสายที่ดีความสัมพันธ์อันดีเนี่ยต่อเครือข่ายต่อตัวแทนต่างๆตำแหน่งต่างๆเนี่ย เป็นไปในทิศทางที่มันเป็นบวกมันเอื้อต่อผลประโยชน์ของเจ้าชะตาต่อไปอีกด้วยนั่นเองในกรณีถัดไปนะครับในกรณีที่คุณสักการะนะครับบูชา เทพเจ้าแห่งการปกครองพระฤาษีหรือไม่ก็พระพุทธรูปนะครับหรือไม่ก็ท่านหมอชีวกะเนี่ย หรือแม้กระทั่งนั่งสมาธิด้วยตัวเองเนี่ยเพื่อนับถือเทพเจ้าในตัวเองเนี่ย สิ่งเหล่านี้มักจะช่วยให้ท่านนะครับ ได้รับข้อดีในแง่ที่ว่าการลดอัตราของตัวเองในเรื่องของการยึดมั่นการถือมั่นในตัวเองเนี่ย มันต่ำลงหรือแทบจะไม่มีเลยนะครับเรียกได้ว่าทำให้ความโกรธความเห็นแก่ตัวเนี่ยในตัวเองเนี่ยหายไปแทบหมดนั่นเองนะครับและสามารถที่จะมีปัญญาในการวางแผนชีวิตใช้ชีวิตได้อย่างมีสติ มีสัมปชัญญะ ได้ดีมากขึ้นมีเป้าหมายในชีวิตที่ดีมากขึ้น เมื่อในอนาคตเนี่ยคุณ เขาเรียกว่าระยะยาวเนี่ยมันจะชัดเจนมากขึ้นแล้วเนี่ยมันจะทำให้ อะไรต่างๆเนี่ย ความมีสติปัญญาเนี่ยมันจะทำให้แผนชีวิตในระยะยาวของคุณเนี่ย ชัดเจนมีเป้าหมายมากยิ่งขึ้นนั่นเองและสำเร็จได้ง่ายมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเองนะครับรวมถึงการเพิ่มพลังงานบวกนะครับ เพิ่มศักยภาพความเข้าใจผลประโยชน์ขั้นพื้นฐานที่จะสามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์และเข้าใจแนวโน้มที่มันเป็นแฟชั่นหรือความสวยงามต่างๆอันเป็นพื้นฐานต่างๆเป็นอย่างดีนะครับว่า สิ่งเหล่านี้ในอนาคตเนี่ยวันพรุ่งนี้ต่อๆไปเนี่ยมันจะเติบโตอย่างไรบ้างหรือทำอย่างไรต่อไปเนี่ยให้มันขายได้ หรือไปต่อได้ได้ดีมากขึ้นอีกด้วยนั่นเองนะครับ และมักจะเพิ่มพลังงานบวกนะครับในแง่ที่ว่าเมื่อเวลาโมโหเนี่ยหรือหงุดหงิดเนี่ย จะวางคำพูดหรือควบคุมอารมณ์ความแปรปรวนของอารมณ์ได้ดีมากขึ้นอีกด้วยนั่นเองนะครับอีกทั้งนะครับมักจะเพิ่มความสามารถในการทำงานเป็นทีมได้ดีมากขึ้นอีกด้วย ในกรณีถัดไปนะครับในกรณีที่คุณสักการะและบูชา เทพเจ้าแห่งความรักนะครับเทพเจ้าแห่งท้องทะเลพระแม่คงคานะครับเทพโพไซดอนนะครับพระแม่ทับทิมนะครับ หรือบูชาเทพเจ้าที่เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้จะบอกว่า จะทำให้ความรักของคุณดีมากยิ่งขึ้นนะครับในแง่ที่ว่าเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นมิตรที่ดีในการใช้ชีวิตในเรื่องของการงานเรื่องของการพูดจาบวกกับการดำเนินชีวิตเรื่องของความรักในทิศทางที่มันเอื้อต่อการหาความรู้ด้วยกันตลอดเวลานะครับและยิ่งเข้าอกเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นเรียนรู้กันมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการเงินอีกด้วยนะครับจะช่วยในเรื่องของการปรับปรุงการใช้จุดอ่อนการใช้จุดแข็งเดิมๆเนี่ยเพื่อต่อยอดความต้องการในแนวโน้มที่มันดีมากยิ่งขึ้นนะครับ อันทำให้การเงินของคุณของครอบครัวของคุณดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าคุณเข้าใจเห็นจุดอ่อนหรือจุดดีๆของสิ่งที่คุณทำอยู่ทั้งของตัวเองและคู่แข่งไปอย่างดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเองนะครับและมักจะส่งผลต่อชะตาชีวิตของคุณในแง่ที่ว่านะครับวาสนาของคุณเนี่ยในชีวิตระยะยาวเนี่ย มุ่งสู่เป้าหมายแห่งเทรนด์ที่คุณต้องการด้วยความไม่วอกแวกและมีความแน่วแน่ที่จะมุ่งไปสู่จุดนั้นให้จงได้นั่นเองนะครับหรือเรียกได้ว่าหนทางสู่เป้าหมายในชีวิตระยะยาวของคุณนั้น โรยด้วยกลีบกุหลาบมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเองในกรณีถัดไปนะครับในกรณีที่คุณบูชา เทพเจ้า แห่งดาวเสาร์นะครับท่านพญานาคนะครับหรือการบูชาพระนาคปกหลวงพ่อเจกษัตริย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้นะครับ มักจะช่วยดลบันดาลในเรื่องของจะทำให้ชะตาชีวิตของคุณนั้นนะครับพลิกผันเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะชะตาชีวิตที่ต้องการความท้าทายในชีวิตที่มันมากยิ่งขึ้นการผจญภัยของคุณเนี่ย จะสนุกขึ้นและจะทำให้ ชีวิตของคุณมีสีสันมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเองนะครับรวมถึงนะฮะจะทำให้ภาพของคุณเนี่ยในสายตาชาวบ้านชาวช่องเนี่ยเป็นแบบว่า พวกที่ชอบเดินทางเนี่ย เรียกว่าชีพจรลงเท้าโดยตลอดหรือการเดินทางต่างๆเช่นขับรถขับราหรือชีพจรลงเท้าโดยตลอดอีกด้วยนั่นเองนะครับภาพของคุณจะเป็นประมาณนี้อีกด้วยนะครับอีกทั้งนะครับจะส่งผลบวกนะครับต่อเรื่องของความรักนะครับจะมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ทุ่มเทเงินทองเสียเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่ออะไรเพื่อความสุขสร้างความฟุ่มเฟือยในชีวิตในความรักที่มันมีสีสันมีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นเพื่อเติมเต็มความรักที่มันล้นปรี่มากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเองนะครับส่วนเรื่องของการดีลการประสานงานต่างๆกับคนกลางหรือตัวแทนจำหน่ายต่างๆเนี่ยหรือในด้านต่างๆเนี่ยจะมีความราบรื่นมากยิ่งขึ้นเข้าอกเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นหรือผูกมิตรได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยเขาเรียกว่าต่อยอดไปสู่ความสำเร็จที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการประสานงานได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเองนะครับและรวมถึงสามารถที่จะผูกมิตร กับ แฟนคลับฐานแฟนคลับของคุณเนี่ยคนที่รักคุณเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นเรียกได้ว่าสร้างความกลมเกลียวเหนียวแน่นกับผู้แทนกับคนที่รักคุณได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเองนะครับสิ่งที่ เป็นข้อพึงระวังไว้สักหน่อยก็คือคุณควรที่จะตรวจสอบสภาพรถที่คุณจะใช้เดินทางหรือที่เกี่ยวข้องกับคุณเนี่ยให้ดีซะก่อนนะครับเพื่ออะไรเพื่อความปลอดภัยที่ดีมากยิ่งขึ้นเลยในการเดินทางนั่นเอง ในกรณีถัดไปนะครับกรณีที่คุณบูชาเทพเจ้าราหูนะครับท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับหรือเทพเจ้าช้างนะครับ หรือท่านพระพิฆเนศนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้นะครับจะช่วยดลบันดาลในเรื่องของ ทำให้คุณเนี่ยเป็นที่รักเป็นที่โปรดปรานของผู้หลักผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับจะทำให้ ภาพรวมชีวิตของคุณนั้นนะครับมีความสมบูรณ์พูนผลมากยิ่งขึ้นสามารถที่จะทำงานร่วมกับคนรอบข้างกับคนอื่นได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับสร้างความสามัคคีกลมเกลียวในทีมงานในทีมเวิร์กได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเองนะครับรวมถึงนะครับคุณจะมีเสน่ห์ในการหาเงินหาทองมากยิ่งขึ้นนะครับและมีความหลากหลายในการหาเงินหาทองมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าใครๆก็อยากมาแจมมาร่วมงานกับคุณในการหาเงินหาทองกับคุณมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นนะครับความสัมพันธ์ต่างๆเหล่านี้ มันทำให้คุณแยกแยะและเข้าใจในความเป็นตัวตนของ อีกฝ่ายได้ดีมากยิ่งขึ้นและรู้ว่าคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยหรือคนที่ คบหากันเนี่ยเจอกันเนี่ยจะเจอเนี่ยจะมาดีมาร้ายกับคุณได้ดีมากยิ่งขึ้นอันทำให้คุณสามารถที่จะทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดีมากยิ่งขึ้นในเรื่องของความรักเนี่ยคุณจะเข้าใจว่าทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้นทำไมมันถึงเป็นเช่นนี้มากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเอง จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของเมื่อดาวเกตุย้ายราศีในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมถึง สิบสาม กันยายน หกแปด เหล่าเทพเทวาต้องการสื่อถึงคุณเรื่องอะไรและอวยพรคุณเรื่องอะไรบ้างนะครับหากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ